หอคอยถูก nerf ให้ง่ายขึ้น และมีการการันตีลุงราเมงแล้วแต่มีโค้ดใหม่ไปดูบริการ All Star Tower Defense X ต้อง Nemo Shop โอเคครับผมก็หลักๆในคลิปนี้เลยนะครับผมทาง Dev All Star เนี่ยเขาได้มีการประกาศนะครับว่ามี แต่เดี๋ยวก่อนหากคุณยังไม่ได้กดติดตามแล้วแล้วก็เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้นะ เพราะฉะนั้นกดติดตามไว้เลย แล้วไปรับชมคลิปกัน อ่าอย่างแรกเลยก็โค้ดใหม่เนี่ยครับผม thank you for ห้าร้อยสี่สิบ เค like นี่ครับแล้วก็มีการ edit tower mode เนี่ยครับผมก็คือโหมดหอคอยนั่นเองนะครับให้มีการการันตีราเมงกายเนี่ยครับผมก็คือลุงราเมงนั่นแหละในโหมด recruit option นะครับผมซึ่ง recruit option เนี่ยก็คืออ่าเวลาเราเลือกตัวเข้าทีมใหม่นั่นแหละครับเวลาเล่นทุกๆ สาม ชั้นเนี่ยครับผมก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเอา recruit หรือว่าอัปเกรดหรือว่าอ่าไอที่สุ่มดวงนะครับก็แนะนำให้เลือก recruit กันไปเนี่ยครับผมเพราะว่าลุงราเมงเนี่ยถ้าจะมาตั้งแต่ชั้น สาม เลยก็มีนะครับผมอ่ะก็เรามาลองใส่โค้ดกันดีกว่า แต่กี้บอกห้าแสนสี่หมื่นไลค์ของได้ประมาณนี้เลยนะครับ gem trade banner stat ไดบาร์คิวแล้วก็โลกาฟุตโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้แหละครับผมไว้เจอกัน